เอ้ย เฮ้ยโยฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง TBC GAMING LOUNGE เช่นหนึ่งแล้วนะครับผมอยู่ผมมอมแมนเหมือนเดิมครับวันนี้เราอยู่ใน Friday Night Fever นั่นเองนะครับผมหรือ Friday Night Funkin' Fever Mod นั่นเองนะครับผมก็ mod นี้เนาะ เรามาต่อกันจาก part ที่แล้วนะครับผมที่เราได้เล่นแค่ week 1ไว้นะครับผม ก็ ผมอยากจะเล่นให้ mod นี้จบๆนะครับผมก็อยากรู้เนื้อเรื่องหมดกันเนื้อเรื่องน่าสนใจนะแต่ที่ผมบ่นไปใน part ที่แล้วคือเนื้อเรื่องมัน ช้าดำเนินช้าไปหน่อยหวังว่า week 2จะไม่ขนาดนั้นนะ ก็อย่างที่ผมบอกว่าผม mod นี้เนาะผมจะทำทีละ week เนาะเพราะมันนานมากเลยนะครับผม มีกี่เพลงเนี่ย มี6 week เนาะโอเค week 2ครับผมเพลงมีถึง2เพลงนะครับผมเพลงชื่อ Thriller แล้วก็ Legendary นั่นเองนะครับผมไปเริ่มกันเลยเดี๋ยวผมเปลี่ยนไป อุ๊ย อุ๊ยมันมีความยากละ Hard Plus ด้วยผมเล่นอันนี้กันนะ ผมอยากรู้เหมือนกันว่ายากขนาดไหนโอเค มาดูครับผมว่านี่เป็นตัวละครอะไร โอ้ โอ้นี่ไงมี skip dialog แล้วก็กลับไปเมนูได้ ESC S skip dialog ได้ก็คือเราไม่อยากอ่าน dialog แต่ผมอ่านนะครับผม โอเค อ๋อนั่นนี่ก็เป็นเหตุผลสินะว่าทำไมเราถึงมาอยู่ส่วนที่มัน หลอนที่สุดในเมืองเนี่ย ฉันหมายถึงส่วนที่มัน shady มันแปลว่าอะไรวะ ผมไม่แน่ใจว่า shady มันแปลว่าอะไรประมาณแบบ ไม่ค่อยดีอ่ะความหมายมันไม่ค่อยดีอะไรอ่ะ เราได้รับ คำเรียกร้องแปลกๆมาน่ะอ๋อฮะ ก็นะมันควรจะเรียกว่ามีแบบ monster อยู่ในแถวๆนี้แหละ อ๋อฮะ ดีเซนดีอันนี้แปลว่าอะไรวะเอ้ยคำศัพท์นี้ยาก คำศัพท์นี้ยากขอผ่านแล้วกัน descript เหรอ descript อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าอะไร อ๋อประมาณแบบตึกร้างอ๋อโอเคผมมันตึกร้างอยู่ในเมืองอะไรเงี้ย โชคดีนะที่ มันไม่ อะไรวะ โชคดีนะมันไม่มีไอ้พวกสิ่งที่เรียกว่าสัตว์ประหลาดหรอกฉันคิดว่ามันก็คงเป็นแค่แบบข่าวลือที่พวกเด็กๆน้อยมันสร้างขึ้นมา นายก็รู้ใช่ไหมว่าฉันมาจากอวกาศน่ะ และนายเองก็เป็นปีศาจ แล้วไหนจะไอ สัปดาห์ที่แล้วที่เราเจอกับไอ มนุษย์ที่เปลี่ยนร่างได้อะ เธอจะพูดอย่างนั้นก็ ช่างมันเถอะนะเอาเป็นว่าเรามาจบ เราเข้าประเด็นกันดีกว่า นายแน่ใจนะว่าที่นี่ ฉันบอกไม่ได้หรอก ฉันไม่แน่ใจหรอกมันค่อนข้างมืดในนี้ฉันคิดว่าฉันน่าจะมีแสงนะ นายแบบใช้ เวทมนต์ปีศาจคูลๆเจ๋งๆไม่ได้เหรอ มันก็มีแต่ ไฟที่มาจาก เธอเท่านั้นแหละ เอ้ยมีใครพูดว่าไฟหรือเปล่าอ่ะ เฮ้ยนั่นมัน โอ้มันก็แค่เด็กน้อยนะ และแมว หวัดดี เอ้ยพวกเราไม่ได้ทำอะไรแย่เลยนะ มันก็เป็นแค่ที่ซ่อนลับของเราอ่ะไม่ได้คาดหวังคนไม่ได้คาดหวังไว้เลยว่าจะมีคนมาเจอเราอ่ะ โอ้ งั้นก็ที่นี่ เดี๋ยวนะ This place is exactly the most safe โอ้ที่นี่ก็ไม่ได้เป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุด งั้นก็ เฮ้ยอย่าคิดว่าฉันไม่รู้ทันนายนะ เอ้ยไม่คิดว่าฉันไม่รู้จักนายงั้นเหรอ โอ้เวละที่เหรอ ฮะรู้จักกับแมวด้วยเหรอ ใช่วีกับฉันเคยไปเที่ยวบน สถานที่ต่างๆในอวกาศกันน่ะ แต่ฉันจำได้ถ้าฉันจำไม่ผิดนะมันนานมากๆแล้วล่ะอ๋อน่าเป็นเพื่อนเก่ากัน นี่น่าจะเป็นวูฟไฟเพื่อนเก่าเขาอะอ้าวเดี๋ยวนะ แมวเป็นผู้หญิงเหรอ อ๋อแมวน่าเป็นผู้หญิง โอ้ นี่นายเดทกับแมวอะเหรอ แล้วทำไมนายถึงเดทกับกระต่ายล่ะ <laughs> เออวะ <laughs> โดนไปเดโอเคโอเค เออฉันคิดว่าพวกเขาน่าจะเข้าใจผิดว่าเห็นวีเป็นสัตว์ประหลาด น่า make sense อยู่ละ ฉันตอนแรกฉันก็คิดว่าทีเป็นสัตว์ประหลาดเหมือนกันตอนที่ฉันเจอครั้งแรกนะ โอ้ ปีศาจงั้นเหรอฟังดู น่า แกรดไม่แน่ใจอะ นายน่ารักนะเวลานายตื่นเต้นเนี่ย เพื่อน พวกเขาทำให้ฉันนึกถึง พวกเราเลยอะ อ๋อ นั่นก็เป็นเรื่องที่ดีนะฉันคิดว่า ตอนแรกฉันคิดว่าฉันนึกว่าต้องมาสู้ใครสักคนแล้วแต่นี่ดูเหมือนจะชิลมากๆเลยนะเนี่ย โอ้นั่นโย่นั่นไมโครโฟนเหรอ โอ้ ไหนๆนั่นก็อยู่ที่นี้ทำไมเราไม่ร้องเพลงด้วยกันอ่ะ เออฉันก็ไม่รู้ดิฉันก็ค่อนข้างยุ่งอยู่นะ หรือกลัวว่าเราจะเป็นคู่รักที่หวานกว่านายหรือเปล่านะ บี เอาละทีนี้นายพูดมากไปแล้ว ฉันจะส่งให้นาย เดี๋ยวนะ ฉันจะส่งนายกลับไปจากที่ที่นายมาเลยมาเลยทีมาโชว์ให้พวกเราว่าความรักของเรานั้นมันแข็งแกร่งแค่ไหน บราจริงบราจริง โอเค อ๋อใช้วาดทับตัวสปูกี้มันเนาะโอเค น่ารักดีนะคู่นี้ แมวกับคน เนื้อเรื่องมันก็น่าสนใจนะ ฮะ เมื่อกี้อะไรวะ อ๋อ อ๋อ อ๋อเดี๋ยวนะแมว 3D เหรอแมวดูเหมือน 3D มากเลยนะ แมว 3D คน 2D เหรอ อ๋อ ทำไมเราต้องมาอยู่ในบ้านร้างด้วยเนี่ยบ้านร้างไม่น่ากลัวเอาเรื่องอยู่นะ เฮ้ยผมชอบตรงนี้มีใส่เย่อะ เนี่ยผมชอบตรงนี้เขาใส่55ด้วยอะ เฮ้ยเจ๋งมากเลยเพลงนี้ แล้วผมชอบโทนเพลงมากเลยมันชิลมากเลยอะ อ๋อ background ก็ดูหลอนนะ แต่ก็เหมือนแบบ spooky มันมั้ง ตัวละครเราก็ถือปืนเหมือนเดิม ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องเป็นปืนด้วย เฮ้ยผมชอบเย่ เอ้ยน่ารักอะ ตื้อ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  อ๋อฮะ เย่ ปีทำดีเอาเรื่องเลยนะเนี่ย อ๋อฮะ ผมอยากให้ตัวฟีเวอร์มันร้องไอ้นี่ด้วยอะ ร้องแบบร้องไปด้วยอะ <laughs> สไปซ์น่ารักมากเลยอะ ชอบอะชอบคู่นี้อะคู่แมวกับไอ้เนี่ย น่ารักมากเลย ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เพลงแรกดูเพลงสองครับผม ได้แค่นั้นเองเหรอ แล้วจะตะโกนเพื่ออะไรฮะ โอ้โอ้อุ๊บขอโทษพอดีอินไปหน่อยอะ นั่นมันสุดยอดมากเลยอะ ดูเหมือนนายจะค่อนข้างที่จะดีใจไปไม่ดูเหมือนนายจะค่อนข้างตั้งใจกับเรื่องชนะมากเลยนะเนี่ย นั่นมันก็แค่ warm up แหละนะ มาดูมาพนันกันหน่อยไหมล่ะถ้าฉันชนะฉันจะได้ตำแหน่งของนายไปตำแหน่งนายกอะ โอ้มั่นใจเอานะดูเลยนะมา ไหนล่ะ ไหนล่ะตารางงานนายน่ะ นั่นดิตารางหายไปเรียบร้อยแล้ว มัวแต่แรปอู้ เอาว่าใส่ลูกเล่นแล้วว่า โอเคมาดูกันว่าจะแค่ไหนกันเชียว นี่บ้านใครแน่เนี่ยมันมีรูปแม่ชีมีรูปเด็กธรรมดาแล้วก็หัวใจใส่หมวก เอาแล้วกิมมิคที่ใส่ตอนต้นมา หายไปไหนวะอ๋อ อ๋อ อ๋อฮะ yeah yeah อ๋อฮะ อ๋อ นี่ขนาดความยากระดับยากสุดแล้วเนี่ย ก็ไม่เห็นได้ยากขนาดนั้นนี่นะ อ๋อ อ๋อฮะ yeah yeah เพลงแม่งดีจัดเลยอะ อ๋อ อืมเออเออ ป้าตื้อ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 ดื้อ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  เอ้ยผมเสียดายที่เขาไม่ใช้กิมมิคตอนเล่นนะนั่นอะ ที่แบบเป็นลูกเล่นอะเออเขาไม่เอาลูกเล่นมาใส่ตอนเล่นนะ เสียดายอยู่หน่อยๆนะมันเท่ออก จบแล้วเหรอ มีแค่นี้เหรอ ว้าว เชื่อว่าผมตกใจหมดเลยเสียงมันดังมากเลย ฮะ เกิดอะไรขึ้นกับ แม่ชีเหรอ ซาบเหรอ แล้วเด็กพวกเด็กนั้นไปไหนแล้วล่ะ เอ้ยมึงคิดว่ามึงทำหาอะไรอยู่วะ จุดจุด จุดจุดครับ เวนเอ้ย มีลูกกระสุนเหลือในปืนอยู่ไหมอ่ะ ไม่อ่ะ ฉัน น่าเสียดายนะที่มันไม่เหลือแล้วอ่ะฉันคิดว่าฉันน่าจะยิงมันหมดไปตอนที่ฉันพยายามจะยิงไอ้ พีไปแล้วน่ะพีเค้กก็ไอ้ตัวที่มันแปลงร่างได้จากวีคแรกอ่ะนั่นแหละ จุดๆเวนเอ้ย โอ้ แม่ชีเดี๋ยวนะรูปในรูปแม่ชีจากไอ้เนี่ยหายไปแล้วอ่ะจาก background What โอ้ชิโลดเลือดเราด้วย แล้วเราจอมืดมากเลยนะน่ะ แล้วเด็กหายไปไหนวะ อ๋อ ดีไซน์นางท้ายผมนึกถึงซาบจริงๆนะเนี่ย ซาเบนเช่อะ จากมินไฟแมสเซจอะ อ๋อ อ๋อ จีดเพลงดีจัดเลยอะ เออ นี่สิถึงจะเราเรียกว่า Hard Plus ละ ได้แค่นี้เองเหรอวะ แม่ชี้ผมหวังมากกว่านั้นอีกนะ อ๋อ ดูเหมือนว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านผีสิงนะไอคนในรูปภาพน่าจะออกมาจากรูปภาพได้ด้วย ผมคิดว่าน่าจะเป็นงั้น ตัวละครเราต้องแปลงร่างเป็นปีศาจทุกครั้งเวลาเจอกับภัยอันตรายใช่ไหมนะ อ๋อ อ๋อ ผมชอบตัวละครเราที่มีควงไม้ด้วยอะแต่แม่ชีแม่งถือเลื่อยอะ ระวังด้วยแล้วกันนะ ผมเห็นคนล่าสุดที่ใช้เลื่อยมันก็หั่นขาตัวเองมาแล้ว แม่ชีก็ระวังด้วยกันนะครับผม แม่ชีแม่งถือแบบมันดูเบามากเลยอะจริงๆ ฮะ นางท่องคาถาอะไรวะเมื่อกี้โคตรน่ากลัวเลย อ๋อ อ๋อ โอเค จีด ผมชอบท่านนี้มากจริงๆนะเนี่ย อ๋อตื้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 อ แม่งกดสนุกมากอ่ะ เฮ้ยแม่ชีอาจจะเป็นตัวละครที่ผมชอบที่สุดใน วีคนี้ในวีคนี้ก็ได้เนี่ย เฮ้ยผมชอบมากเลยนะ เฮ้ย เจ๋งนะ ให้พูดจริงๆอ่ะตัวแม่ชีแม่งเจ๋งมากเลยนะ จุดๆครับผมจุดๆเหมือนเดิม เออ ดูเหมือนก็ไม่ได้เลวนี่นะดูเหมือนนะเธอก็พูดได้ แต่ไม่กัดอ่ะนะ นาอายจะได้เจอกับพระเจ้า
3, 2, 1, go!
ผีไม่ชีแหละ โอ้ โอ้ จีด เฮ้ย เอาว่าไหนดูซิพระเจ้าของเธอน่ะ Hit space to gain health โอเคผมกด space อยู่นะครับผม เพื่อเอาเลือด ผมกด space อยู่นะครับผม โอเค Damn ไอ้เชี่ยบีดหนักมาก พี่ช่วยฉันหน่อยแล้วกันนะ พี่ผมชอบมากอะผมชอบบีดเพลงนี้มากอะ พี่ช่วยฉันหน่อย อ๋อ Press space to gain health Regain health ครับผม อ๋อ พี่ช่วยฉันหน่อย อ๋อ อ๋อ yeah อ๋อ damn โอเค อ๋อ yeah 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 อ๋อมาแล้วดรอปมาแล้วผมเตรียมพร้อมแล้วผม spam space อยู่เนี่ย อ๋อ damn เนี่ยเพลงแม่ชีแม่งมันมากอ่ะ อ๋อ โอเค อ๋อ น่าจะเป็นพวกข้างศาสนาแหละแม่ชีเนี่ย เอาละเพิ่มเลือดมา ผมถึงจะไม่เห็นเลือดตัวเองก็เถอะแต่ผมพยายามกดสเปซอยู่ นี่ผมชอบตรงที่มันอีเหมือนกับวืดวืดวืดเนี่ยแม่งโคตรเท่เลย โอ้ จุดๆ <laughs> แพ้ดิ มันคนในโลกใบไม่คนในดาวดวงนี้มันเป็นห่าอะไรกันไปหมดวะเนี่ย เฮ้ยฟังฉันนะฉันรู้สึกว่าเธอนี่แม่งแบบแม่งเป็นพวกบ้าศาสนาเวนนั่น โอเคจริงๆเราอาจจะมา บางทีเราอาจจะเข้ามายุ่งผิดเรื่องก็ได้นะ เออใช่ฉันก็คิดว่าเขาไม่น่า ไม่ฉันไม่คิดว่าเขาน่าจะเข้าใจนายนะฟีเวอร์ เออ ฉันคิดว่านะเธอดูแบบพยายามจะพาฉันไปสวรรค์งั้นเหรอ แต่ก่อนที่เธอจะทำอะไรก็เหอะเธออาจจะ ไม่ชอบกับสิ่งที่เธอทำก็ได้นะ เอาเป็นว่า ฉันพาเธอ ไปเจอพระเจ้ากับฉันไหมล่ะ ฮะจุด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  จุดจุด ฮะเธอหยุดแล้วเหรอ ฉันไม่คิดเลยนะว่าน่าจะได้ผลน่ะ ดูเหมือนว่าสมองอันใหญ่ของฉันเนี่ยมันจะช่วย ชีวิตพวกเราไว้อีกรอบนะ โอเค แต่ทีนี้เธอจะทำยังไงล่ะ ทำไงต่อล่ะ เขาก็แค่ มองอ่ะและแม่งโคตรน่ากลัวเลยอ่ะ ก็นะเขาอยากจะเจอพระเจ้าใช่ไหมล่ะ ฉันมีแผนออก อ๋อแผนคือ อ้าวจบวีค โอเคกี่นาที20 นาทีโอเค เฮ้ย ไม่เร็วเฮ้ยวีคนี้ไม่เร็ววีคนี้ดีมากผมชอบวีคนี้มาก ผมชอบวีคนี้มากไม่รู้ทำไมแต่ผมชอบวีคนี้มาก ผมชอบวีคนี้มากอะผมชอบเพลงนี้โคตรๆเลย Crucify แม่งดีโคตรเพลงเนี้ยผมบอกเลย โอเค ก็เนาะมาสรุป week 2กันนะผม week 2เนาะ เป็น week ที่น่าสนใจมากเลยจริงๆสำหรับตัวผมเนาะในเรื่องของตัวเด็กเนาะตัวเด็กเนี่ยทำออกมาได้ คือเป็นคู่รักใช่ไหม ทีนี้มันมีน่าสนใจตรงที่ว่าเขาจู่ๆหลังจากที่จบเพลง2เขาหายไปไหนและทำไมแม่ชีถึงโผล่มาแทนและแม่ชีตรงนี้เขาพูดถึงพระเจ้าพระเจ้าเนี่ยหมายถึงใครและตัวละครเราที่กำลังจะพาแม่ชีไปพบกับพระเจ้าพระเจ้าที่เขาหมายถึงนั่นคือใครกันแน่ ผมอยากรู้มากเนื้อเรื่องทำออกมาดีมากนะจริงๆ week เนี้ยมันไม่ยืดยาวแล้วน่าเบื่อเหมือน week แรกอะจริงๆมันไม่ได้เอา week แรกพอผมพูดมันก็ไม่ได้น่าเบื่อขนาดนั้นนะแต่ว่า มันยืดไปนั่นแหละ มันใช้เวลานานเกินไปแต่ถ้าสำหรับ week นี้เวลากำลังโอเค20นาทีต่อ week นึงมันก็ไม่ได้เลวร้ายนะ week นี้ใช้ได้เลยครับผมก็เนาะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับผมแล้วก็ติดตาม mod ตัวนี้ต่อไปกับผมนะครับผมเป็น mod ที่ดีมากๆเลยนะเราจะเล่นกันจนจบเลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากดูต่อเนาะก็รอได้เลยครับผมโอเคเนาะทั้งหมดของคลิปในวันนี้ก็มีแค่นี้ครับผมไว้เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ